อุ้ย
โอ้นี่ไง
โอ้นี่ไงมาโป่งแล้ว
แต่ว่ามันน่ากลัว
มันย้ายโป่ง
มันเยอะอ่ะ
เอาไหนว่ากลัวไหม
แต่ว่ามันอยู่ไกลอยู่
ย้ายโป่งแล้ว
เออเดี๋ยวโป่งแล้วเป็นตัง
กลัวมันทำไมมันจะเดินมาหาเราเนี่ยแหละ
โอ้โหเป็นสิบแล้วอุ้มเป็นสิบ
เยอะมากอ่ะ
ขนาดลูกเล็ก
เป็นสิบอ่ะเออลูกมันดื้อลูกมันดื้อดิลูกมันจะ
มันต้องเดินย้อนกลับไป
มีกระทิงนู่นน่ะกระทิงอยู่ตาดำแดงอยู่นู่นในป่าเมื่อกี้เห็นอยู่
แสดงว่าไล่ไล่กระทิง
นั่นแหละ
หนูไม่เห็น
มีกระทิง
ใช่
ใครไม่เห็นจะพาเดินลงไปในโป่ง
โอ้ย
เป็นไงค่ะ
ได้เหรอครับ
ถือถือว่าแบบ
ลูกมันดื้อ
หายากมากนะ
มันต้องเดินย้อนกลับ
โดนคุมอยู่ไหมตรงกลาง
เล็กเยอะจังเลยลูกเล็กเยอะจัง
เป็นสิบอ่ะ
มากอ่ะ
เป็นสิบ
ตัวน้อยๆมันเยอะเกินอ่ะ
เบนเบนเอาโก
มัวแต่ดูช้างข้างหลังมาตัวผู้มาแล้วจบเลยนะตัวใครตัวมันนะ
ดูข้างหลังด้วยนะคะ ดูข้างหลังด้วยนะ เพราะว่ามันจะมีตัวตัว
มันมีจ่าฝูงอยู่เด้
มันจะมันจะ
มาสังวงสะกิดเลยจบเลย
ตัวใครตัวมัน
น้องปันเห็นช้างไหมน่ะน้องปันช้างโขงนั่นน่ะโขงนั่นน่ะลูก
ของเองอ่ะเห็นชัดกว่าเราเชื่อ เออใช่
ถ้าไม่ร้องขอบคุณนะที่ร้องเมื่อกี้เนี่ยถ้าไม่ร้องก็เลี้ยวปั๊บเลย
เอาจะเลี้ยวอยู่แล้ว เพราะว่าเปิดไฟสูงแล้วไม่เห็นเขาไม่ต้องลงมา
โชคดีมากเลย
ไม่สนล็อกมันไม่สน
อะไรที่หางโอ้เห็นเป็นตัวสองตัวเลยน่ารักมาก
มันเห็นจ่าจ่าแล้วตอนไอ้ไอ้ดื้อคล่อมรถอะไรปันมัน
ข้ามเหรอ
เอาไปนั่ง
เออใกล้ๆรถเลยนะแล้วดู
เฮ้ย
เออต้องแพนใกล้กล้อง
อุ้ยมีคนมาด้วย
ระวังช้างป่า
เดี๋ยวเขาต้องมาหยุดดูช้างกับเราแน่ๆเลยอ่ะ
ให้เขามาส่งไฟเพิ่มให้
ไปดีกว่ามีคนมา
อุ้ย
แล้วดูป้ายระวังช้างป่า
ไม่ได้ระวังเลยจะดู